สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมแบงค์ Mitsubishi Channel นะครับ ตอนนี้จะพามาดูตัว triton แต่งหล่อแต่งดุ ไททันตัวเตี้ยก็แต่งเข้มแต่งดุได้แบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลยครับ ในราคา600,000 600,000นิดๆครับ600,000ครับหรือว่า610,000กว่าบาทนิดๆเลย ตัวนี้เป็นไททันตัว GL ที่เป็นกระจังหน้าสีดำด้าน อันนี้ทำสีของโชว์รูมเราเลยที่ทำสี ให้เป็นงานเกรดเดียวกับโรงงานเลยนะครับ มีการรับประกันสีอย่างดี สังเกตง่ายๆ เป็น GL เป็นยังไง ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะ ตัวนี้จัดเต็มคือ แม็ก 18 ของ Emotion เลย อย่างนี้เลยครับ พร้อมกับครอบผ้าเบรกของสีฟ้าแบบนี้เลยครับ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ก็ใส่แม็กทำสีกระจังหน้าเป็นดำเงา แค่นี้ก็หล่อสุดแล้ว ในราคา 600,000 กว่าบาท ตัวนี้ผ่อนไม่แพงครับ ผ่อนประมาณ 9,000 นิดๆ พร้อมกับแม็กเลย จัดโปรฟรีดาวน์ให้ได้แบบนี้เลยนะครับโดดๆพอใส่ฟิล์มแล้วก็จะเข้มแบบนี้ อันนี้ไม่ได้ทำสีนะครับ เป็นสีเดิมจากโรงงานเขามานะครับแบบนี้เลยครับโอเคตัวนี้ก็พามาดูเอาไว้เป็นแนวทางในการแต่งของพี่ๆนาๆที่จะออกรถ ถ้าไหนสนใจแต่งแบบนี้ก็ทักมาคุยกับผมได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปพาดูการแต่งรถสไตล์แบบไหนแล้วแต่ท่านไหนชอบก็ search หาชื่อรุ่น แต่งรถแบบไหนก็ search หาได้เลยในช่องผมมีให้เลือกมีให้ดูหลายแบบเลยครับ ฝากกดแชร์กดติดตามนะครับด้วยเผื่อถ้ามีรถไหนแต่งใหม่แต่งหล่อแบบไหนผมก็จะลงเรื่อยๆนะครับ ให้พี่นานาได้ดูกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ